อาจารย์น่าจะดีใจ มีชายหนุ่มขอเบอร์โทรศัพท์ คือคือทุกทุกวันที่มาเนี่ยก็จะขออะไรไปเรื่อยๆทีนี้เพื่อดูว่า คนที่เขียนเนี่ยเขาดูหรือเปล่าว่าข้างต้นน่ะเขาบอกว่าไงบางคนเขียนที่อยู่อย่างเดียวเลยทุกวัน วันแรกขอที่อยู่วันที่สองขอ ที่ทำงานใช่ไหมฮะ วันที่สามนี่ขอโทรศัพท์ลองเดาซิว่าวันที่สี่วันที่ห้าวันที่หกจะขออะไร นะ <laughs>
แล้วสิบห้าสิบหกล่ะแล้วสิบหกล่ะ
อาจารย์ครับเนื่องจากว่าเรา เออเรา เลื่อนวันที่สิบเก้าวันที่สามสิบตุลาที่ที่ผ่านมาเนี่ยนะครับแล้วก็ เอ่อคณบดีอนุมัติ ให้ มาเรียนในวันที่มามาเรียนชดเชยในวันที่สิบสอง สิบสาม พฤศจิกา คือสัปดาห์หน้า นะเราก็หวังว่าสัปดาห์หน้าคงจะ เอ่อมา มาเรียนมาสอนกันได้นะครับ ทีนี้เมื่อเมื่อเมื่อกี้ ปรึกษาท่านประธานดูแล้วว่าโดยโดยปกติถ้าเป็นดังนี้เนี่ย เราก็จะไปสอบเอ่อสัปดาห์ถัดไปใช่ไหมครับสองสองวิชา นะ เออ อ๋ออ๋อเลื่อนไปตรงนู้นเลยฮะ ก็โอเคจะได้คิดถึงผมนานๆ แต่ว่า เอ่อ อาจารย์ครับ เราก็จะไม่สอบกันโหดร้ายอะไร ผมถ้าถ้าเผื่อว่าอาจารย์บอกว่าอาจารย์ได้บันทึกเอาไว้สำหรับ ที่จะ อะไรส่งไปให้คนที่ไม่ได้มาอะไรต่างๆเนี่ย ผมก็สบายใจเพราะว่าผมจะออกข้อสอบในสิ่งที่ผมได้ พูดให้ฟัง นะอย่าอย่าใช้คำว่าสอนเนาะเราเราคงไม่สอนกันหรอกขนาดเนี้ยแต่ว่าเราคงจะให้ข้อมูลอะไรต่างๆที่ที่คิดว่าจะเป็นเป็นประโยชน์ในในการสอนของอาจารย์นะครับ เพราะฉะนั้นให้ให้สบายใจว่า เอ่อ อาจารย์สอบได้แน่ นะ อาจารย์สอบได้แน่แล้วก็เอ่อ ก่อน ก่อนจะสอบ ก็จะใช้วิธี ทบทวน นะตรงนี้สำคัญนะอาจารย์นะทบทวนให้ฟังว่าเรื่องอะไรเป็นเรื่องที่ที่น่าจะออกข้อสอบนะน่าน่าน่าที่จะ ได้เตรียมตัวไว้สำหรับออก นะ เพราะนั้นก็ ผมใช้คำว่า อาจารย์ก็เครียดกับน้ำท่วมน้ำไม่ท่วมอะไรมามากมาย เชียงรายดู นะเขาไม่เครียดเลยแล้วผลการสอบออกมาก็ก็ดีตามสมควร นะฮะ
คุณจะเดินไปทำไม
อ๋อ คือหนังหนังสือเนี่ยเออ มันจวนเสร็จจวนเสร็จแล้วเวลาที่เขาประกาศหยุดกัน เออเขาก็หยุดเพราะว่าบ้านเขาก็น้ำท่วม นะเขาก็หนีภัยอะไรของเขาไป นะแล้วก็ คนบ้านก็น้ำท่วมอยู่อะไรอยู่เนี่ยอย่าไปเซ้าซี้เขาอาจจะฆ่าได้ ผมอยากมีชีวิตอยู่ต่อไป และโดยเฉพาะอย่างยิ่งพวกที่ สำนักพิมพ์เนี่ยก็ใช้คำว่า เอ่อชอบชอบกันทั้งนั้น เห็นกันมาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสิบสี่ บางคน เนาะ แล้วก็เอ่อ นอกนอกขอโทษนอกจากตัวเขาเองแล้วเนี่ย เขามีลูก มีหลานอะไรเงี้ยก็ทำกันสืบมา ก็ต้องเรียกว่ามีความสัมพันธ์อันดี เดี๋ยววันวันจันทร์นี้ผมจะไป ไปลองถามดูนะครับ คิดว่า อาจารย์จะได้ก่อนสอบแหละ เนาะจะได้ก่อนสอบจะได้เป็น เอ่อ แล้วเดี๋ยวผมกำลังนึกนึกดูว่าเออผมจะให้เอา หนังสือเข้ามานั่งตอบได้ไหมอะไรประมาณนั้น อย่าอย่าเพิ่งตบมืออาจารย์ ทุกอย่างขึ้นอยู่กับ เงื่อนไข ถ้าถ้าผมพูดอย่างนี้อาจารย์จะโกรธไหมว่า ดูความประพฤติก่อน ดูดูความประพฤติก่อนเวลาที่เราจะให้เอ่อสอบอะไรให้เกรดอะไรใช่ไหมผมก็ทำอย่างที่อาจารย์ทำมาเวลาสอนนักเรียนนะ เนาะ เพราะนั้นก็ต้องใช้คำว่า เออ เอางี้แล้วกันอย่าอย่ากังวล ผม ไม่ให้ใครตก ตกคือต่ำกว่า บี ใช่ไหมอาจารย์ ใช่ป่ะ เอาทำเฉยเฉย เอ่อ <coughs> อ่ะ เดี๋ยวผมเอากระดาษนี้ พูดถึงในตอนเช้าวันนี้เนี่ย ก็คือ ในในในการเขียนเนี่ย เราเราจะเขียนอยู่สองอย่าง คือที่เราเรียกกันว่า ร้อยแก้วกับ ร้อยกลอง เป็นคำที่ เราจะคุ้นเคย ว่า โอ้ขอขอโทษนะครับใคร ใครทำให้เครื่องฉายมันฉาย <laughs> ฉายได้อาจารย์ ขอ ตรวจสอบดูว่า นักศึกษา เข้าใจคำว่าร้อยแก้วหรือร้อยกลองหรือไม่ ด้วยการตั้งคำถามว่า อาจารย์รู้จักศิลาจารึกพ่อขุนรามคำแหงมหาราช หรือศิลาจารึกสุโขทัยหลักที่หนึ่งหรือไม่ ใครไม่รู้จักยกมือ ลองไม่มีใครยกใครรู้จักยกมือ เกผมดูว่าอาจารย์ตื่นยัง หรือว่าอาจารย์อาจารย์ยังเอ่อทำอะไรอยู่ก็ไม่รู้นะยังไม่ได้ฟัง เอ่อใคร ว่า ศิลาจารึกสุโขทัยหลักที่หนึ่งหรือศิลาจารึกพ่อขุนรามคำแหงมหาราช เป็น เอ่อวรรณกรรมที่แต่ง เป็นร้อยแก้ว ยกมือ เออเอออาจารย์เริ่มมีปัญหานิดหน่อย อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เออใครว่าเป็นร้อยแก้วยกมือ เอามือลง ใครว่าเป็นร้อยกลองยกมือ เออยกยกยกถึงสูงคน ที่ยกน้อยไม่จำเป็นต้องต้องผิดเสมอไปเนาะ ไม่งั้น A จะมีน้อยได้ไง ป้าผมไม่ได้บอกว่าถูกหรือผิด อาจารย์ครับ เอ่อถ้า ถ้าแบ่งกว้างๆ ศิลาจารึกที่ว่านั้นเนี่ย เราจัดเป็น วรรณกรรมประเภทร้อยแก้ว ร้อยแก้ว แต่ที่คนยกมือว่าเป็นร้อยกรองนั้นน่ะ เอ่อ จริงๆก็ไม่ ไม่ผิดซะทีเดียว นะแต่ว่าร้อยแก้วถูกกว่า แล้วถ้าคนที่รู้จักร้อยกรองจริงๆเนี่ย ก็จะต้องบอกว่า ศิลาจารึกที่ว่านั้นเนี่ย เป็นร้อยแก้วที่มีลีลาของ ร้อยกรอง นะร้อยแก้วที่มีลีลาของร้อยกรอง และถามว่าร้อยกรองที่มีลีลาของร้อยแก้วมีไหม เอ้าก็ตอบว่ามี มีมีร้อยกรองที่อาจารย์ทั้งหลายแต่งๆกันนั่นน่ะ พูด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 อย่างนี้นี่แปลว่าดูถูกกันนะยังยังไม่ได้อ่านเมื่อเมื่อกี้ไปนั่งคุยตรงนั้นมีอาจารย์คนหนึ่งเออมีอาจารย์คนหนึ่งให้ให้ เออขอบคุณฮะมีอาจารย์คนหนึ่งเอ่อให้ ให้ดูหนึ่งดูลายมือเราถามว่าอาจารย์อ่านออกไหมครับ เออ อ่านออกอย่างยิ่งเลย เนาะถ้าลายมือขนาดนั้นเนี่ยอ่านสบายมาก ก็ ขอโทษอาจารย์ ผมพบลายมือนักศึกษา ที่เรียนกับผมเนี่ยนะ นักศึกษาที่เรียนกับผมเนี่ยทั้งปริญญาตรีปริญญาโทเนี่ย ก็ต้องนับเป็นจำนวนแสนนะเนาะ ผมเห็นลายมือแล้วเนี่ย ลายมืออย่างที่อาจารย์ให้ดูเป็นลายมือที่ต้องต้องจัดอยู่ในพวกอ่านง่ายอ่านง่ายมากด้วยนั่นนะเป็นตัวอย่าง เอ่อ อาจารย์จะว่างั้นนี้ เอ่อ เมื่อเมื่อตอนที่อาจารย์จะเขียนก็ดักคอไว้นิดหน่อย ว่าโปรดเขียนให้ผมอ่านออก นะเมื่อเมื่อเมื่อไรที่เราเขียน ตัวอักษรเนี่ย เป็นตัวตัว แล้วเป็นคำคำ อย่างเงี้ยรับรองอ่านง่าย นะ เราไม่เอาคำนี้มาต่อกับคำโน้นคำโน้นต่อคำนั้นอะไรเงี้ย นะแล้วเราก็ใช้ตัวอักษรที่สม่ำเสมอ คือหมายว่าว่าตัวที่ต่างกันเราก็ เขียนให้มันต่างกันตัวที่เหมือนกันขาเขา
<laughs>